สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA REBEL 300 ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2023 ครับเลขไมล์ 19,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาครับ 19,154 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันจอเดินไมล์ครับสวยใสฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงครับมาฮะหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service นะครับแผงคอบนเดิมสวยไม่มีรอยคันนี้ได้ตุ๊กตาแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวเสาต่างๆไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับชุดสีถังเดิมสวยครับฝาถังสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบยางกันรอยด้านหลังด้านข้างมีมาให้ด้วยตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มนะฮะเบาะนั่งคันนี้เป็นเบาะแต่งนะฮะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับต้องบอกว่ามีรูมาเล็กน้อยครับตามการใช้งานนะฮะคันนี้มาพร้อมกับ rack ด้านท้ายรวมถึงกล่องด้านหลังแต่งด้วยครับนี่ฮะจากแชสนะครับมาให้อีกหนึ่งอย่างนี่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับด้านหน้าครับคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับเป็น Full LED ครับสวยใสครับมีรอยหินเล็กน้อยตามการใช้งานแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าต้องบอกว่าเบิกใหม่ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 90% นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ กระบอกโช้คสวยนะครับไม่มีรอยคาลิปเปอร์สวยครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะฮะและคอท่อด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องสวยครับ นี่ฮะแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะยางพักเท้าด้านขวาเต็มครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดครับสวิงอาร์มด้านขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับเบิกใหม่ครับสภาพอยู่ที่ 90% นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับ มาฮะฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับไม่มีรอย พักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับตีนเป็ดด้านล่างแต่งแข็งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับกุญแจให้มาครบ2ดอกรวมถึงกุญแจกล่องด้านหลังมีมาให้ครบครับมาฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายนี่ครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 119,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมครับฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา Rebel 300 500 1,100 มาที่นี่ครับ Thunderbike นนทบุรีครับเรามีมาอย่างต่อเนื่องครับมีจำนวนมากถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับมาเจอกันครับสวัสดีครับ